มึงจ้าเอาตาเอาโทรศัพท์มามึงตายเองก่อน ไม่ได้ไม่ได้ช็อตนี้ต้องต้องให้น้องๆเห็นชัดๆเพราะว่ามัน โอ้โหทุกคน
Sorry ass D J.
ตาม
ยูซับสวัสดีครับวันนี้อยู่ผมบังเยเซียนพาควา วันนี้มึงเห็นพบแหล่งใหม่เลยทุกคนหือ หลังจากที่บังเอียดไม่พบแหล่งใหม่มานานแหล่งนี้บอกเลยอาจจะมีปลาหมัดปลาจุ้ยปลากัดโมโกเป็นได้ซึ่งวันนี้เราโชคดีมากเลยตากล้องเลยนี่เราพบอะไรไม่รู้ ยังไม่ขอสาวอีกนะนี่คุณ ใครที่เลี้ยงปลาก็จะรู้ว่าไอ้นี่คือ สุดยอดเลยไหมทุกคน อือหือบังจา
ขึ้นเป็นยวงเลย
ใช่ เก็บแล้วก็ไปเลือกพาปล่อยที่บ้าน หายากอยู่ด้วยวังนี้ เนาะ
อืม
ไม่ก็มีแล้วทุกคนเออ แต่มันเห็นพบดงมันแล้วมันจะเอาเราไป นี่เดี๋ยวตั้งไว้ตรงนี้ก่อนเดี๋ยวเราก็มาเอา นี่คืออะไรใครรู้คอมเมนต์มาเลย มีสวยๆเยอะมากเลย เดี๋ยวมันจะสำรวจ ลำคลองนี้เดินไปทางนู้น เดี๋ยวมาดูกันว่าจะได้ไหมเพราะว่าเนี่ยเนี่ย ลูกปลากัดไหมน้องจาน
ปลานิลไหม
ตรงนี้น่ารักสักเชิงน้องจานนะ โอเควันนี้เราได้ตะกร้าใหม่ทุกคนดู โหไปดูกันว่าจะได้ไหมมาตามมาเลยน้องจาน เราสำรวจ คลองนี้ก่อนจ้า เพราะว่าเห็นก็บอกว่าน่าจะมี ใครว่าเขานี่
เขาว่าใครอ่ะ
เขานี่ใครสักที
เขาว่าเขาว่าอันใคร
เออเห็นดูแลล็อกแรง
เขาว่า
เนี่ยเห็นร่องรอยนี่จ้ะร่องรอยนี่คนมานี่ เหงียดเทิมเลยนะห้าสิบสามตัวหนึ่ง เห็นละ รอ อืม อืม คนในกระลงจ้ะเออ รอหางชื่อลงจ้ะ คนนู้นนั่น <laughs> โผงกันยากพี่จ้ะเออ ข้างในมีอะไรบ้างวะ โอ้โหผักเยอะมากเลยครับจ้าเออ ตากล้องไม่เข้ามา เพราะว่าไม่เห็นโพงตากล้องยืนนิ่งเลยนะ
มัน ไม่ตื่นเต้นเลยไม่เห็นฟอง
มีอะไรตากล้องว่า
ไม่ตื่นเต้นเลย
เออ เดี๋ยวไม่เข้าไปในนี้ก่อน หุยพวงมึงจ้า
ของจริงเหรอ
โอ้พวง โอ้โหไม่ทัน
ไม่ทันไปไปประชุม
ใช่มึงเดินหน้าหมวยเอง ยังเห็นได้เลย นี่ในตรงหน้านี้มึงเห็นหรอ มึงเห็นว่าถ้าเราพบตะพวงนี่คือ พางยุงเลยมึงจ้าเออ
พังโยงเลยใช่ไหม
ฮะ
พังโยงเลยใช่ไหม
อู้ได้นี่ จากสภาพแล้วน่าจะ พ่อพันเลยแหละ โอเคฮะมึงจ้ามาเร็ว
มันปลื้อ
ตากล้อง
มันปลื้อ
แดดี้
น้ำลึกไหม
ไม่ลึกนะ เออนิดเดียวเอง ลึกไปเลยหรอ ดูจากต้องเลยเริ่มจากเออหน้านี่ อันนั้นว่าเพิ่มหน้าอันน่ะ หน้าตรงนี้หน้านี่จะ มันเป็นร่องเพิ่งเกิดมาใหม่
ลูกกุ้ง
โดดลงมาเลยไหมแต่ว่าน้ำมาตกปลามากเลย
ลอง ลองช่วงไปเลย
ไม่ได้น่าจะลึก เดี๋ยวเห็นลองไซส์ขอบนี่เลยก่อนนะ เผื่อว่าพบตัวมันจะ ถ้าเราโชคดีเราอาจจะ ฝังตึงก็ได้นะ มันรกๆแบบนี้เราต้อง เราต้องหาให้พบ ลุ้นมากเลยทุกคนเลย
ลุ้นระทึก
มันลุ้นระทึกเลย เลจากแหล่งที่เรามา
อืม
มันน่าลุ้นซะจริงๆ ดูขาดดำๆมองๆโอ้โหอ่าสาวว่ามันจ้า
สาวว่าไอ้เหล่า
มีลุ้นมีลุ้น พังเลยนะพังชื่อ
สาวว่านี่ใครทีวะ
หืม
สาวว่านี่ใครที
สาวว่านี่ทุกทีเลยนะ
อืม
อ๋อตุ้ยสาวว่าลูกมัน ลูกมันสา
ไหน
นี่
มันมามันมันมัน
มัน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  อ่ะมันจะมีเรื่องหลักอะไรตรง กันป๊อปลูกคนนี้ โอ้ แล้วต้นไม้นี่น่าเอาเราไปแล้วมันจะ
ต้นกอก
เออ มันน่ะ
ปะทุยมา
อุ้ยอะไร
ปะทุย
อะไรนะ นี่ต้นกกนี้ถ้าเราเอาเราไปนี่ปลาทนเลยนี่ นี่ทุกคนเออมันคมมาก
ปลาศูนย์เลยนะ
เราก็ขยันเนาะ ขยันแกวกจังเนาะ ตักควงดี สาเข้ามาวันนี้เลยมั้งจ้ะ เดี๋ยวเดี๋ยว โอ๊ย บาทบาท ไม่บาทก็สองบาทเลยทุกคนเลย
เงียบยังเงียบอยู่ชงลงไปเลยดิ
จริงเหรอ
ลงไปดำดำดูดิ
คมเนี่ยมั้งจ้ะ คมมากเลยทุกคน
ไปออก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 
คืนนี้ถ้าไม่เกรงใจ เอฟ ซี นะทุกคน มึงเงียหลวดแล้วเออ
ชงแล้ว ไปตรงอื่นล่ะ
ไป ไปเลยที่ติดน้ำเค็มดีกว่าไป
อืม
เผื่อว่าจะมี นี่เราสาบแรงเข้ามาในรูแล้ว
อืม
โอ้ สาปลาตากล้องเข้ามาในเลยทุกคน
มันอย่าลงให้เปียกทุกคน
มือเอกมาแล้ว ไม่ใช่หรอกว่าเบียร์ มือแข็งเรื่องจ้ะ
ไอ้ใบกกนี่ไหม
มันมันบาด มีลุ้นแหละทุกคนเลยว่าตรงนี้ เห็นคนใหญ่ๆก็บอกว่า น้ำเค็มมันจะขึ้นมาทางนี้ ทุกคนได้กลิ่นไหม กลิ่นมันจะออกแบบ สาบๆน้ำกร่อย
กินมันอย่าตดทุกคนเลย
อ๋อจริงเหรอ มึงจ๋าก็ว่าไป ดูจากการของรอยเขาเผางวงมาแล้วต้องจ่าเออ ตรงนี้ก็น่ามีนะอย่างเงี้ยนะ แต่เดี๋ยว เอฟ ซี ก็ไปเม้นเหล่าแหลงตั้งคลิป
อืมแหลงตั้งคลิป
ไม่ได้ปลาตัวอะไร
ปลาไม่จะได้แต่ว่า
อืม โอ้โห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 มึงจ้า มีลุ้นมีลุ้น
ลูกเหลี่ยไหม
เดี๋ยวได้เลยก่อน มึงช่วงมาเลยนะ ห้าสี่สามสองหนึ่งช่วง อือ มาน่ะ มาน่ะ
ปลาเลย
กุ้งไป ไม่พบเลยฟองตรงนี้มึงจ่า โล่ร่องโล่ทุกคนโอ้ยมึงจ่า
หืม
ในป้องในป้อง
ในป้องนกไก่ดงลุกยุงแล้ว
มาเลยที่มาเลยที่ โอ้ยในนี้ในนี้ก็มี ในนี้มีอะไรบ้าง ในนี้ไม่มีอะไร
อะไรมีมีกองไหม
มีของอะไรมึงจ่า
อ๋อลูกยุงเหรอ
มาดิ
ไหนอ่ะ
มึงจ่า
อ๋อแล้วบนนู้นนอนดำอยู่คนสนับ
มึงจ่า
โอ้ร้อยนาดทุกคนเออเล่น อืม
มีได้ปือ
ไม่รู้หง
อย่าออกไปเลยให้มึงเห็นกันเห็นมึงเห็นด้วย
หง หงทุกคนเออ
นี่นี่ มึงจ่าเดี๋ยวแป๊บนึง
หงมาก
เอาหน้าปกก่อนมึงจ่า
หน้าปกรณ์เนี้ย
หน้าปกหน้าปก นี่นี่ถ่ายจากฝั่งนี้ถ่ายจากฝั่งนี้เบิดไหม เบิดไหม
ได้อยู่ เดี๋ยวแต่เราไม่เห็นเห็นไม่ชัดเอา ได้
เออได้แล้ว
เออ
มึงจ่าเอาตาเอาโทรศัพท์มามึงถ่ายเองก่อน
เอา
ไม่ได้ไม่ได้ช็อตนี้ต้องต้องให้น้องๆเห็นชัดๆ เพราะว่ามัน โอ้โหทุกคน
โอ้ได้ได้ทุกคน
ทุกคนเห็นไหมอะไรอยู่ในป้อง
แล้วมันแล้วมันขึ้นมากินลูกยุงได้พื้มเหรอ
ชัดๆไหม ไม่ใช่เหมือนว่าตอนนี้น้ำท่วม
อืม
เพราะว่าตรงนี้ตอนที่น้ำท่วมมันมีกระป๋องมันลอยใช่ไหม
เออ
แล้วก็ปลามันติดอยู่ในนี้หรือว่าใครมาจับแล้วก็ใส่ไว้
ไม่รู้
โอเค
แต่ว่าตัวใหญ่นัดเลยแต่ว่า
มาเดี๋ยวมึงจะใส่ถุงให้เลยเอาตากล้อง
ตัวใหญ่นัดแต่ว่า
โชคดีหนัด มึงจะว่าหม้อหรือว่าปลาป่า
หน้าปลาป่ามั้ง
มึงเห็นว่าน่าจะหม้ออะไรจากซีปิวแล้วนะ เพราะปลาป่ามัน มันไม่ค่อยขึ้นมันนี้หม้อมันชอบอยู่แบบเดียวได้ทุกคน
อืม
โอ้โหทุกคนใส่น้ำก่อน
โอ้อาดมือเหลาด้วยนู้
อุ้ยมาเลยนี่ตากล้องนี่ถ่ายชัดตากล้อง
อืมอาดอาดมือเหลานู้อืมอืม
นี่ ตากล้องถ่ายเลยนี่ตอนมึงตักโอ้โหสีกว่าเลยโอ้
อืม อ้าว
ย โอ้ยตากล้องโอ้สวยนะตัวนี้
โอ้ย โอ้ยสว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 ย
โอ้ยได้อายุแล้วนี่ฐานี่
โอ้ ได้อายุแล้วเลยนะอืม
โอ้สีน้ำเงินได้ไหม
มัน
ใส่ถุงน้ำจานอะไรที่
แก นัดแล้วแกเด็ดแล้ว
แกแล้ว โอ้โหมึงจ้าถ่ายไปสวยถุงชาติไทยเลยมึงจ้า
โอ้ อืม
เห็นชัดไหมมึงจ้าหรือว่าตานี้ดีกว่า
ชัด ชัด
มันย้อนแสงไหม ตานี้ไหม
อ่า
ชัดไหม
ได้
หล่อสวยนะทุกคน สีน้ำเงินหม้อ ได้อายุพอดี
อืม
เหมือนเอามาเอง ตาได้อยู่แล้วเอฟซี ไม่มีใครมาเราบ้างก่อนดีกว่าคลิปนี้บอกเลยนะถ้ามึงได้พาปลามาเองมันก็จะไม่มีอยู่ตรงนี้เพราะบางเงียสีลงนี่ฝากกดไลค์กดแชร์และจิ้มเลยจิ้ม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 